เบากว่าเก่าก่อ เนี่ยแล้ว เบากว่าเก่าแล้วเนาะ เออ ก็เนี่ยก็ดูแลตั๋วเก่านะ ดูแลตั๋วเก่าดีๆ ต้องห้ามหยังพ่อง
ทวน ทวน ทวน
ทบทวนเหรอ ห้ามก้ม
ยกของหนักห้ามก้มเนาะ
ก้ม เออ ห้ามก้ม ยกของหนักต้องระวังท่าทางเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาเก็บพงเก็บพริกนี่ใจ๊หยัง ใจ๊เก้าอี้แล้วมันก็ เออ แล้วก็ยืนเหรอ ยืนแปรงฟันเหรอ เท้าต้องเหลื่อมกั๋นก่อ เหลื่อม เหลื่อมแล้วยัง เหลื่อมแล้วแหละ โอเค
แต่เดี๋ยวนี้นี่คือ บ่ยืน
บ่ยืน เอาความ เอา คือเฮาฮู้ เฮาฮู้แล้วมันก็ว่าต้องระวังท่าอย่างนี้แหละ เออ ดีแล้วครับ
จะได้ย่างก๋านก่อน
เออ เยียะได้ แต่เฮาต้องระวังดีๆ ระวังท่าทางดีๆ ครับ นั่นน่ะ ระวังก้มนี่เนาะ แล้วก็ยกของหนักเนาะ ท่าทางต้องดี ได้เยอะแล้วเนาะ
เจ้า ได้เยอะแล้ว
โอเค
ดีขึ้นแล้ว
อ่ะ แล้วก็นี่ก็แหมสัก 5 เดือนก็ก่อยมาแหมครั้งเนาะ แต่ถ้ามันสะแม่งก็มาเลยเนาะ โอเคครับ ครับ <laughs> เอาคลิปลงในเพจหน่อยนะ เอาคลิปลงในเพจหน่อยนะ <laughs>